สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อพอดีวันนี้ผมได้เช่าพระทาง ทางออนไลน์นะครับ ก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจะเช่าเช่ามาจะเป็นพระรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับมีอยู่สองกล่องนะครับตอนนี้ สองกล่องนะครับ เราปิดชื่อเขาหน่อย นะครับมีสองกล่องครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันให้ดูนะครับเพื่อนๆนะ ว่าผมไปเช่าพระอะไรมานะครับ โอเค โอ้มิดชิดเหมือนกันนะครับเขาใส่
สายตรวจรถยนต์เปลี่ยน
ใส่มามิดชิด
สายตรวจรถยนต์ คณะสองศูนย์สายตรวจรถยนต์วสี่ว่าเหตุสองศูนย์สอง
ต้องค่อยๆแกะครับ เออ
หนึ่งสองสี่วสี่ธนาคารทหารไทย
มาออกมาแล้วเห็นไหมครับ มาแล้วครับ นี่ อืมเห็นไหมครับโอ้โหสวยงามครับ เป็นหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ สององค์นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดู นะครับ เออเปิดดูเปิดดู เป็นแบบหมุนนะครับหลวงพ่อ นะครับ โอเคนะครับ ผิวลุ้งนะครับเห็นไหมครับสวยๆ อีกองค์หนึ่ง อืมนะครับ สวยๆครับโอเค สององค์แล้ว ต่อไปก็แกะองค์นี้นะครับ โอเค โอ้นี่แน่นหนาครับ โอเค นี่ได้มาแล้ว สององค์ แต่ละแดง โอเคโอ้มานี่ หลวงปู่ทวด รุ่นใต้ลมเย็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องดาบโป้งชลบุรีด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโอเควันนี้เช่ามาสาม สามองค์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ